สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ ดอกเทียนทิวานะคะสวยๆง่ายๆนะคะนี่นะ ดอกเทียนทิวาสวยๆเลยค่ะ นะคะใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวสามสิบห้าเซนติเมตรนะคะสองสีค่ะสีละแปดเส้นนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะเริ่มจากริบบิ้นความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามาค่ะให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะคะนะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะจับมาค่ะเส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะสอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ นะคะแล้วอ้าออกค่ะลบเส้นที่สามขึ้นมาแบบนี้ นี่นะดึงเข้ามาให้กระชับค่ะ นะคะเอาเส้นที่หนึ่งค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่สามพับเฉียงมา เส้นที่สี่ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะแปดเส้นแบบนี้นะเอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะนี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้นะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนะเราจะเหลือริบบิ้นนะคะสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้นะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่หนึ่งนี่นะคะ นะ เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สามไป นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ นะคะ แบบนี้เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกทีหนึ่งค่ะ นี่นะคะ นะเห็นแบบนี้นะคะจับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะพาดข้ามห้าเส้นมานะ นะคะ นะพอพาดข้ามห้าเส้นเราจะเหลือสองเส้นอยู่ใกล้ตัวแบบนี้นะคะ จับเส้นถัดมาค่ะพาดมาห้าเส้นข้ามห้าเส้นมาแบบนี้ ดูตัดมาก็จะลงนี้นะคะแบบนี้นะ เส้นถัดมาค่ะจับโค้งมาค่ะ พาดลงมารูนี้ นี่นะคะ นี่นะเราจะเหลือริบบิ้นนะคะห้าเส้นสุดท้ายนะ เอาเส้นนี้ค่ะจับพาดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะจับพาดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมาจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามค่ะหนึ่ง สอง สามนี่นะ เส้นถัดมาค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สี่ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่ห้านะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะ พาดมาแบบนี้นะคะจับตะแคงด้านนี้ค่ะค่อยๆดึงไล่มา ค่อยๆดึงไล่ทีละเส้นมาแบบนี้ค่ะ นะคะแบบนี้นะพอเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะพอเสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปนะคะหนึ่ง สอง สามนี้นะ สอดลอดสามเส้นไปแบบนี้ค่ะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ให้ได้แบบนี้พอเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ เปิดริบบิ้นมานะพับมาด้านหลังนะคะพับริบบิ้นตัดมุมมาด้านหลังแบบนี้หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ สอดเข้าไปในรูนี้ นะคะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ สอดลงไป แบบนี้ เส้นสุดท้ายนะคะพับมาด้านหลังนะ แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะสอดลงไป นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดเก็บนะคะสอดลอดกลับไปเก็บนะลอดสามเส้นกลับไปนะคะนี่นะหนึ่งสองสามนี่ค่ะสอดลอดไป นะคะสอดไปนะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นะต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวสามสิบห้าเซนติเมตรนะคะสองสีนะสีละแปดเส้นนะคะ เราจะเอาสีทองนี้นะคะไว้ด้านล่างนะสีฟ้าไว้ด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะแบบนี้นะนะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันแล้วเราก็สอดเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ นะคะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะ ทำแบบนี้นะทุกเส้นเลย นี่นะพอสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ จับริบบิ้นนะ ขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ บิดมาแบบนี้นะคะนี่นะ จับบิดมาแบบนี้ นี่ค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะพอจับแบบนี้นะเส้นของเราอยู่ตรงนี้นะคะนี่นะเส้นของเราอยู่ตรงนี้เราจะข้ามหนึ่งรูนี้ค่ะมาสอดรูนี้นะคะ นะ นะ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ เส้นถัดมาค่ะ ดึงมา จับบิดมาค่ะ นี่นะคะ เส้นสุดท้ายนะคะเห็นนะสอดลงไปแบบนี้ นี่ค่ะ สอดเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ดึงนะ ดึงลงมาให้กระชับแบบนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดนะคะเราจะสอดกลับไปนะ บนปลายริบบิ้นนี้นะคะสอดกลับไปบนปลายริบบิ้นนี้ ลอดสามเส้นไปค่ะ นี่นะคะสอดไป นี่ค่ะ พอสอดแบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมา ด้านนี้ค่ะ นะคะ จับพับมาด้านนี้ นี่นะ แล้วเราก็พับลงมาด้านนี้ค่ะแบบนี้นะคะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไป ทั้งสองเส้นนะคะจับทั้งสองเส้นนะสอดลงไปนะ นะคะค่อยๆดึงไปแบบนี้ นะคะ ได้แบบนี้นะ จับพับมาด้านนี้ค่ะ นะคะแล้วก็พับลงมาแบบนี้ นะใช้นิ้วชี้ดันไว้แบบนี้ค่ะ สอดลงไป นี่ค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะได้แบบนี้นะ นะคะ พอเราสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้ เราก็พับสอดกลับขึ้นด้านบนนะคะพับสอดกลับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ สอดกลับขึ้นไปทั้งสองเส้นเลยนะคะดึงไปแบบนี้ นี่ค่ะ สอดเสร็จแล้วนะคะนี่นะ เราก็เปิดเส้นออกมานี้เส้นนี้ออกมาค่ะจับริบบิ้นพับลงมาแบบนี้ นะคะ สอดลงไป นะคะ ได้กลีบแบบนี้ จับพับลงมาม้วนลงมาแบบนี้ค่ะ สอดลงไป นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะนี่นะสอดเสร็จแล้วนะเราก็จะได้แบบนี้ นี่นะคะเราจะตัดปลายริบบิ้นนะคะออกนะ ตัดปลายริบบิ้นออกประมาณนี้ให้เหลือประมาณสองเซน สองถึงสามเซนติเมตรนะคะ นะสองเซนครึ่งก็ได้นะคะประมาณนี้นะ พอให้สอดกลับขึ้นไปได้ก็พอนะคะเราจะตัดทิ้งก่อนเลย นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะพอตัดเรียบร้อยนะแล้วก็เปิดริบบิ้นออกมา พับกลับขึ้นไปนะคะพับสอดกลับขึ้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ นะคะ พับสอดกลับขึ้นไปแบบนี้เลย นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกเทียนทิวานะคะสวยๆง่ายๆของเราค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ